เสียงก่อนอันดับแรก
ประสบการณ์การเล่นหนังผีใช่ไหมคะเคย ครั้งสุดท้ายที่เล่นก็คือเรื่องที่พี่เล่นเป็นคุณนายลั่นทม
อ๋อ พี่แอนนานมาก
ตอนนั้น นานมากใช่ไหมคะ
นาน
ทำนานมากแต่ว่าพี่เหมือนเดิมค่ะ
มาก ยังสวยเหมือนเดิมแต่
อ่า
ใช่เราเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน
กลับมา ค่ะแต่ว่าก็คือ
<laughs> อันนั้นก็ หนังผีก็คือหนึ่ง ก็จะถ่ายดึกนะคะสองก็คิวกลางคืนก็จะเยอะค่ะเป็นพิเศษ
อ่า
แล้วก็
ค่ะ
มันก็เหมือนแบบ อีก feeling หนึ่งนะมันก็ไม่เหมือนที่เราเคยเล่นมาเพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่อง follow หรือตามเนี่ยเรื่องตามเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นแบบระทึกขวัญอีกแบบหนึ่ง
อืมค่ะใน part พี่แอนนี่ต้องไปอยู่ตรงไหนบ้างคะ
แล้วไปอยู่ก็เกือบทุกตรงเลยค่ะนางเอกไปไหนเราก็ไปด้วยค่ะไปเฝ้า
ค่ะ อ๋อ
คือเราตามเขานั่นแหละ
ตาม
เราก็ตามลูกเราใช่ค่ะ
เราคือที่มาของเรื่องเขานี่แหละ อ่าอ่า
อ๋อ
แต่ว่าจะไม่ได้เห็นในแบบภาพสวยๆใช่ไหมคะหรือว่ายังไงนะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่ที่แน่ๆไม่มีโบแน่นอนค่ะ
ในเรื่องมันต้องแต่งเอฟเฟกต์เยอะไหมคะสำหรับตัวพี่แอน
พี่เพิ่งจะถ่ายไปได้2 คิวเองค่ะ
อ๋อ
2 คิวทำเสียงพี่เปลี่ยนแบบนี้เลยค่ะไปอยู่ในป่าไปวิ่งอยู่ในป่า
อ่า อ่า
อันนี้เป็นการรับภาพยนตร์ในรอบกี่ปี
ถือว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นภาพยนตร์เท่าไหร่นะคะตั้งแต่เป็นโอเคเริ่มต้นการแสดงเนี่ยเป็นเริ่มต้นจากภาพยนตร์แล้วพออยู่ๆไปถ่าย ไปก็ไปเป็นละครซะเยอะก็เพิ่งจะได้กลับมาแสดงไม่กี่เรื่องเนี่ยค่ะ
อ่า
ค่ะ
อะไรที่ทำให้ตัดสินใจว่าเออฉันอยากจะเล่นเรื่องนี้ลองดูกับงานภาพยนตร์
ลองดูอีก
ก็แอนมองว่า
อีกครั้ง
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแบบทั้งผู้กำกับคนเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยคือ ในสายงานภาพยนตร์เนี่ยมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นกว่าในยุคเรา
อืม
เยอะเลยอ่ะไม่เหมือนสมัยที่เราเคยเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันรู้สึกว่าความพร้อมของฉากของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยอันว่าเราก็ทันสมัยเทียบเท่าต่างชาติได้อยู่เหมือนกัน
อ่า อ่า อ่า
อืม
อย่างสองคิวที่เข้าไปเห็นความโหดแค่ไหนคะแค่เริ่มต้น
โหดเหรอคะโหดยังไงคะโหดในการแสดงหรือว่าโหดใน
อ่า อ่ะ
ถ่ายทำแบบความทรหดอะไรเงี้ยพี่แอนแบบความแบบเหนื่อยยาก
การถ่ายทำเออ
ใช้เวลาในกองหรืออะไร
ก็ไม่ได้มากนะคะ รู้สึกว่าก็อันว่าก็สูสีจริงๆแล้วเนื้อละครอาจจะอันว่าละครอาจจะต้อง carry นาน
อ่า
นานกว่าภาพยนตร์เยอะเลยอะไม่เหมือนที่เราเคยเล่นมา
อ๋อ อืม
พี่แอนมี limit ไหมคะว่าถ้าเกิดเรารับภาพยนตร์ทั้งทีเราได้แค่นี้นะแบบไม่เกิน8 เดือน5 เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
ก็ ไม่ถึงขนาดนั้นละเขาไม่เอาคิวเราเยอะขนาดเพราะเราไม่ใช่เป็นนางเอก
อ่า เออ
เนี่ยเขาเอาคิวเราพอประมาณ
อ่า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 
แล้วอย่างพอกลับมาเล่นภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่ห่างไปนานมันต้องมีแบบว่ารื้อฟื้นอะไรไหมคะเพราะว่าศาสตร์มันก็ต่างกันกับละครที่เราเคยเล่น
โอ้เดี๋ยวนี้ต่างกันเยอะค่ะแม้แต่ละครเองเดี๋ยวนี้การแสดงก็ต่างกันนะคะ
อ่า อืม
แอนว่ามันทันสมัยขึ้นเยอะเลยอะเราเป็นนักแสดงในเมื่อแบบในอดีตเราก็ต้องพยายามปรับ
อืม
พัฒนาตัวเองให้เล่นให้แตกต่างให้ตามที่ผู้กำกับต้องการคือเดี๋ยวนี้มันจะเป็นอะไรที่ลักษณะของการแชร์ซึ่งกันและกัน
อืม
เราคิดเราอ่านบทเราคิดมายังไงผู้กำกับมองยังไงอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราเล่นไปก่อนว่ามันก็เปลี่ยนไปเยอะอะค่ะเราก็รู้สึกสนุกในการทำงานมากขึ้นรู้สึกว่าตื่นเต้น
อ่า อ่า
การที่ได้เจอทีมงานใหม่ๆผู้กำกับ
อ่า
ใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่เรายังไม่เคยร่วมงานด้วย
ถึง ทำงานมันเยอะแต่ว่าพี่แอนยังคงต้องการการท้าทายในฐานะนักแสดงอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน
ถึงจะทำงานมาเยอะจริงๆกันว่าทุกคนทุกสายอาชีพนะทุกวงการก็ต้องรู้สึกว่าทุกสายงานของแต่ละคนนะมันก็รู้สึกเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับยุคให้เข้ากับสมัย
อืม
มากขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องมีอะไรที่มันเป็น signature ของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แล้วได้เจอกับนักแสดง gen ใหม่ด้วยโอ้โห
ใช่ gen ใหม่โหนักแสดง gen ใหม่ยอมรับไหมแอนว่าเก่ง
ค่ะ
อ่าฮะ
แอนว่าน้องๆคือไม่ว่าจะพระเอกนางเอกหรือแม้แต่นักแสดงร่วมหรือที่เราเรียกว่าแบบ
อืม ก็
เอ็กซ่าหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือไม่เหมือนเมื่อก่อนนะทุกคนเขาจะแบบโอ้โหเป๊ะมากยิ่งเอ็กซ่าที่เขาต้องพูดบทอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
อืม
คือแบบ เขาจะเป๊ะอะ
ค่ะ อย่างน้องๆบางคนก็อาจจะแบบเกรงใจพี่แอนเพราะว่าเห็นพี่แอนเป็นมืออาชีพจริงๆการเข้าหาการปรับจูนกับน้องๆเป็นยังไงบ้างมันอาจจะเข้ากันแค่คิวสองคิวอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็อาจจะเกรงใจเราค่ะแล้วก็เพราะเราสูงอายุกว่าเขาว่าก็ความ
เออ
senior ด้วยแอนว่า
อ่า
มันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะมันก็อยู่ใน เอเชียนะเอเชียเราอย่างเงี้ยเราจะมีลักษณะของการที่เป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเขาก็จะให้ความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า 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 แต่มันไม่ถึงขั้นเกรงกันจนแบบอะไรขนาดนั้นใช่ไหมคะ
โอ้ไม่หรอกค่ะเราก็เล่นๆในกองถ่ายเพราะเป็นคนที่แบบ
อ่า
ถ้าเครียดจะทำงานไม่ได้อะค่ะ
อืม
คือต้องแบบรู้สึกว่ามัน เคลียร์สมองมันเคลียร์แล้วเรารู้สึกว่า happy ที่เราจะมาทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะอยากทำงานแล้วก็จะเป็นคนชอบแบบ เล่นๆอย่างเงี้ยวัยเก่าอะเนาะ
อ่า
แต่ว่าใดๆก็คือพี่แอนก็คือสวยเสมอคอนเทนต์หลังจากนี้
<laughs> ใดๆ เนี่ยใช่ไหมโอ้โห
ใช่พี่แอนคือแบบว่า
เออ
พี่ต้องอย่างนี้ด้วยมั้ย
ไม่ใช่พี่แอน
ตอนพี่ตอบพี่ต้องแบบนี้ด้วย
ความสวยทุกเทศกาลพี่แอนทำถึงจึ้งมาก
เออ
แรงบันดาลใจมาจากว่า
โอ้โหพี่ว่าจะเผาๆลงแล้วกันเนี่ยพี่เหนื่อย <laughs> ว่างค่ะ
เออ
แรงบันดาลใจคือว่างค่ะ
แต่คอมเมนต์ทุกคนชมเลยว่าพี่แอนแบบทำถึงจึ้งมากสงกรานต์เนี่ย
แหมเขาก็ให้ แต่พี่ก็พลาดไปนะคนอันเนี้ยที่แบบ
อ๋ออโศกา
สัญญาพี่พลาด สงกรานต์พี่พลาดไปเพราะพี่ไม่ว่างตอนนี้
มันหลายคนก็คาดหวังว่าจะต้องแบบเห็นพี่แอนในทุกๆ
ใช่เนี่ยก็แบบคอนเทน
ใช่ว่า
วาระอะไรอย่างเงี้ย
ต์น่ะ
แม่ก็พักบ้างมีเหนื่อยบ้างไม่สบายบ้างอะไรอย่างนี้ไง
เออ เออเออ
เราก็ต้องแบบว่าจำศีลนิดนึง
อืมแต่อีก
แรงบันดาลใจในแต่ละครั้งที่แบบว่า ลุกขึ้นมาแต่งกับพี่แอนเราแบบยังไงเอ่ย
แอนว่าจริงๆคนเรามันก็ไม่มีความสุขกับชีวิตกับสายงานกับอาชีพที่เราทำอย่าให้มันตึงไปอย่าให้มันหย่อนไปในความรู้สึกแอนนะเนาะ
อ๋อ ค่ะ
นี่คือ ลูกเราก็ทำงานการทำอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ สามีเขาก็ทำอะไรของเขาเราก็อยู่ในตรงนี้เราก็เนี่ยแหละค่ะช่างแต่งนุ่งช่างแต่งหน้านี่แหละชวนกันดีนักแล
เอาลูกเหรอ
อ่า
แม่ทำอันนี้สิคะแม่ทำอันนั้นสิคะอย่างเงี้ย
คะลูก อ๋อแล้วเราก็ทำด้วย
ก็เชื่อคนง่าย
อ่าเราก็ชอบแหละ
ถ้าเราก็เชื่อคนง่ายแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เออ
อ่า
คำชม
ก็เลยทำเป็นซะเลยค่ะ
เออ
คำชมในโซเชียลมีผลเป็นแรงผลักดัน่ไหมครับ
ใช
ใช่ไหมแหม
ใช่ไหมหลายคน
มันก็เป็นแรงกระตุ้นแรงกระตุ้น
เออ
อ่า กับอีกอันนึงตอนนี้ที่คนแซวเยอะมากเลยกับ การชุดตีเทนนิสของคุณ
ของพี่ใช่ไหมคะ
มันจะแซ่บจะเซ็กซี่อะไรขนาด
ตียังไงให้แบบ
มันคือยังไงเพราะ
นั้น
ว่า
มันเหมือนกับชุดมันผิดสนามอะค่ะ
ฝีมือมันไม่ค่อยดีค่ะมันก็ต้องเน้นอย่างอื่น
ไม่
เออ
ชุดตีเทนนิส
ฝีมือมันสู้คู่แข่งไม่ได้ค่ะเราก็เลยต้องเอาอย่างอื่นสู้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอ้โหเป็นฮือฮามากที่ใส่ไปข้างล่างเป็นบิกินี่ตัวนั้น
แล้ว
ก็ถอดเสร็จแล้วก็ลงน้ำกระโดดน้ำแล้วอันนี้มันสนามที่บ้านไม่เป็นไรไม่มีใครเห็นไม่
เออ เออ
อ๋อ
เออแต่จริงๆคิดไหมคะว่าคนจะเข้ามาบอกโอ้โหแม่อะไรขนาดนี้หลายคนตกใจ
ใช่ไหมคะแม่ก็ อย่างเงี้ยแหละใส่แม่ก็นิดนึงค่ะมีแบบ เดี๋ยวจะโดนสั่งห้ามค่ะโดนสั่งห้าม
อันนี้คือใครใคร
อ่า
ลูกบอกเผาๆหน่อยแม่
อ๋ออันนี้คือสายตรงจาก
อ่า
ค่ะ
ลูกสาวเลยว่าเพลาๆแต่ว่าสามีไม่ว่าใช่ไหมคะ
ลูกสาวบอกเผาๆหน่อยแม่ใจเย็น สามีไม่เห็นไง
เหรอ
เอ้า
ไม่เห็นไม่มีเวลาดู
เพราะว่าหนุ่มๆหลายคนบอกว่าจากที่ไม่ชอบเล่นเทนนิสตอนนี้อยากจะมาเล่นเทนนิสสนามเดียวกับแม่แอน
ใช่ไหมคะสาวๆหลายคนก็เหมือนกันจากที่แม่ทีนี้ก็ฝึกกันใหญ่เลยค่ะ
เขาบอ
เราคน
อ่า
กว่าเป็น
นี้เป็นแรงจูงใจทำให้แบบว่าคนได้ออกกำลังกายให้ทุกคนมีสุขภาพดีแล้วก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้นะคะ
ค่ะแต่ชุดเทนนิสจะไม่ได้ตีเทนนิสนะคะ
อ่าใช่
ใช่ค่ะได้ตีค่ะ
อ่า
ตีแป๊บหนึ่ง
เออแล้วเวลาที่เหลือทำอะไรครับ
อาบน้ำไงก็เป็นเหมือนเป็นชุดว่ายน้ำต่อไป
อ๋อ
อ๋อ
กระโดดสระนิดนึง
มีแบบไม่เซ็กซี่ไหมคะ
มีเวลาซ้อมจริงๆก็ไม่เซ็กซี่ค่ะ
อ่า
ร้อนขนาดนี้เซ็กซี่ไม่ไหวตอนนี้
อ่าฮะ
เพราะคนก็แซวไปแล้วว่าอุ้ยแล้วชุดหน้าแม่จะเป็นยังไงถ้าบางท่อนล่างเหลือเท่านี้แล้วท่อนบนจะต้องเหลือเท่านั้นไหมอะไรอย่างนี้
เราเล่นเราเล่นเราเล่นขอโทษค่ะ
ค่ะแล้วเราจะมีอีกไหมคะหลังจากนี้ แย่
ค่ะ
มี
แหมถามอย่างนี้พี่ก็บอกไม่มีนะคะ
มี
ไม่มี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 เคยเลยไม่กล้าไม่กล้า
<laughs> อยากรู้ว่าก่อนออกมาตีเนี่ยทีแบบต้องเตรียมตัวแต่งตัวนานไหมคะ
ไม่นานหรอกค่ะ
อ่า
อ่า
ต้องเลือกไหล
ชุดมันน้อยชิ้นขนาดนั้นไม่นาน
ต้องเลือกไหมเขาแบบอันนี้ match กับอันนี้อันนี้เออเข้ากันนาอะไรอย่างนี้
เออ
ความเข้ากับความไม่เข้าค่ะมันผสมผสานกันแล้วมันจะออกมาดี
อ่า
อ่า
อ่าอาจจะว่าอยู่ที่ร่างอยู่ที่แบบว่าคน
ร่างเราดีโครงดี
โอ้ยเราก็ไม่ได้พูดขนาดนั้นเนาะเราก็คือแบบไม่ได้
ไม่แขวนดี <laughs>
ก็ถ้าตั้งใจมากนึกออกมาบางทีเหมือนแบบบางทีตั้งใจมากๆแต่งเนี้ยไม่สวยเนาะ
อ่า
อ่าฮะ
บางทีก็ลองแบบแต่งแบบไม่คิดมากสบายๆมัน
สบายสบายอ่า
ชิ
ออกมาดี
ล
อ่
อืม
ก็มีกันใช่
า
ๆค่ะ
ใช่
อันนี้หนูถามเรื่องน้อง
ค่ะ ค่ะ
น้องน้องเป็นไงบ้างคะตอนนี้
น้องก็สบายดีค่ะตอนนี้ก็ มันเดือนละครั้ง2 เดือนครั้งอะไรเงี้ยก็จะกลับมาเยี่ยมแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมคลายความเป็นห่วงได้ยังคะ
ก็ คลายความเป็นห่วงได้บ้างแล้วเขาเป็นห่วงแต่ PM 2.5
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าทางเชียงใหม่ค่อนข้าง
อ๋อ
ลมแรงใช่ใช่
แรง เอาได้ตัวนนนี่เองได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ได้รับนะคะเขาก็บอกว่าโหบางทีก็แบบเลือดไหลเลือดกำเดาไหลอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
หรอ
อุ้ยจริงเหรอพี่แอน
จริงจริงพี่ก็บอกว่าอย่าออกมาข้างนอกมากอย่างเงี้ยก็ให้เปลี่ยนเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว หรอ แต่ว่าเราทำงานเอาดอตลอดนะหมายถึงว่าน้อง
คือเขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วไง
อ๋อค่ะ
เขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วแล้วก็แบบผื่นภูมิแพ้ผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พวกแบบนี้ก็จะมีแล้วอาจจะร้อนด้วยอันว่า
อ๋อ
อืม
ค่ะคุณแม่ก็
มันจะอยู่ข้างในตลอดเวลาก็ไม่ได้อะเนาะ
อืม
เชียงใหม่มันแบบเมืองที่แบบต้องออกมานิดนึงเนาะ
อืมอืม
แต่น้องก็สู้นนนี่ก็สู้
เขาก็ชอบอะค่ะเขาก็ชอบทางเหนือ
อืม คุณแม่ก็ส่งกำลังใจอย่างเดียวเลย
อ่า
ก็กำลังใจก็เป็นห่วงด้วยแต่ก็เขาก็บอกไม่เป็นไรเขาดูแลแต่ดูแลเดี๋ยวอีกนิดนึงอีก2
อืม
เดือนก็น่าจะหมดเขาบอก
อ่า
เดือน2 เดือนไม่รู้
อ๋อหมายถึงพี่เอ็ม
แต่ว่าตัวเขาเองก็ยังจะอยู่ที่นั่นยาวๆไม่ได้คิดว่าจะ
อ่า
ก็ทำงานที่นู่นแล้วอะค่ะ
อยากกลับเข้ามากรุงเทพ happy แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เราทำงานแล้วมันก็ไม่ย้ายง่ายๆเนาะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เราชินหรือยังคะแม่แบบว่าห่างลูกอีกแล้ว
ชินแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ
อืม
ทุกคนต้องใช้ชีวิตนะ
แม่ก็ตีเทนนิสไง
แม่ตีแต่ทีนี้ก็ไม่ไหวนะมันแพง
อ่ะหลังจากนี้พี่แอนจะมีละครอีกไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะเงียบๆเนาะ
มีเรื่องนี้อืม
มีภาพยนตร์แล้วก็มีอ๋อมีละครของ เอ่อ รัน ของไทย PBS ที่วันที่
ช่อง อ่า
อ่าต้องให้
11 นี้ก็
เดี๋ยวเขา
พีเอสใช่
จะเปิด
จะเปิดตัว
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ทำงานยาวๆเหมือนกันนะครับแม่
แต่อันนั้นบทมันนั้นพี่มีไม่เยอะค่ะเป็นแค่เป็นช่วงตอนหนึ่งสำหรับตำรับแม่
อ่า แต่ว่างานแสดงยังคงติดต่อพี่เข้ามาเรื่อยๆเลยเหรอ
พี่ก็มีหลาย character นะคะ
อ่า
อ่า
ติดต่อได้นะคะ
ยังมีบทที่เราท้าทายและอยากจะเล่น
ก็
คอม comedy อ่ะพี่แอนเล่นแบบตลกได้ไหมอ่ะพี่แอนเป็นคนตลก
อยู่ไหมอ่ะ เออ
เออ
เออเนอะไม่เห็นมีใครเล่นพี่
โป๊ะบ้าอะไรเงี้ย
เพราะว่าส่วนใหญ่คน
ตลกเลยเนาะ
เออ
ชอบโยนบทดราม่ามาให้พี่
ใช่
จริง
มากเลย
ไหมเขาคงต้องการความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
อ๋อแต่พี่เล่นตลกได้
มันเครียดนะไม่ไหวพอ
พี่แอนอยากเล่นตลกไหม
พี่ก็เคยเล่นตอนนั้นเนาะของ GMM เนาะเรื่องนึงแต่อีกก็ได้นะคะ
อ่า
อ่า
อะไรนะคะถามว่าอะไร
แต่วันนี้พี่แอนสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่แอนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตายแล้วเสียง
นะคะ